ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันกันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้เอาได้ไงสเปอร์เปิดตัวอังเก้ ปอสเตโคกลูเซอร์ไพรส์แข้งรายแรกจากทางเป็นแมนยูนะโดยสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ทำการเปิดตัวอังเก้ ปอสเตโคกลูอดีตนายเก่าของธีราทรบุญมาทันเข้าไปเป็นกุนซือคนใหม่นำทัพลุยพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยซึ่งมีรายชื่อจากอังกฤษนะฮะที่สร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลชาวไทยด้วยเป้าหมายนักเตะคนแรกที่ทางอังเก้ ปอสเตโคกลูจะดึงเข้าสู่ทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นไม่ใช่ธีราทรบุญมาทันแต่เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ยอดประกันหลังจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ ผมเป็นว่างานนี้แฟนบอลไทยก็ยังหวังลุ้นนะฮะอังเก้ ปอสเตโคกลูดึงนักเตะไทยเข้าไปร่วมทีมด้วยจะได้ไหมนะครับก็ฝากเป็นความหวังเล็กๆในครั้งนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ เอาหรือยังไงงานนี้ AFF เลือกสนามจัดศึกลูกหนังชิงแชมป์อาเซียนU23 ปีกันแล้วโดยงานนี้บอกได้เลยว่าได้สังเวียนดวลแข้งฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่ไทยเป็นเจ้าภาพล่าสุดนั้น AFC เลือกให้ใช้สนาม PTT Stadium กับทางสนามกีฬากลางจังหวัดระยองเป็นสนามแข่งขันแล้วแต่ในรอบรองและรอบชิงอาจจะต้องหาสนามใหม่ที่มี VR ให้ได้ใช้จากที่ทางสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือว่า AFF ที่ได้เลือกให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีและวันที่ 17 ถึง 26 สิงหาคมนี้แต่ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งเนื่องจากต้องรอทางสปอร์ตไฟท์มาตรวจสนามและก็อนุมัติให้ใช้จัดการแข่งขันได้นั้นล่าสุดทางบิ๊กตุ๋ยธนศักดิ์สุรประเสริฐนะฮะอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยนะว่าหลังจากนี้ไปได้พาตัวแทนจากทางสปอร์ตไฟท์ และสปอร์ตไฟท์เองก็ซึ่งดูแลลิขสิทธิ์การประโยชน์ของสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนไปตรวจสนามแห่งนี้ที่จังหวัดระยองทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้รับคำตอบว่าสนามดังกล่าวสามารถใช้จัดการแข่งขันได้แล้ว สำหรับทางสนามที่ใช้จัดการฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีคือสนาม PTT สเตเดียมและก็สนามกีฬากลางจังหวัดระยองซึ่งหลังจากนี้ไปทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะทำหนังสือขออนุญาตใช้สนามและจะประกาศอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งโดยทั้งสองสนามจะใช้จัดแข่งขันในรอบแรกส่วนรอบรองชนะเลิศและก็รอบชิงชนะเลิศอาจจะต้องหาสนามใหม่ในครั้งนี้โดยสาเหตุที่ต้องหาสนามใหม่ในรอบสำคัญนั้นเป็นเพราะว่าจะมีการนำเอาเทคโนโลยี VR มาใช้ซึ่งทำให้เราเนี่ยประชุมกันว่าจะใช้ที่ไหนดีใช้ที่สนามชลบุรีสเตเดียมได้หรือไม่เพราะถือเป็นสนามที่มีความพร้อมและอยู่ใกล้ที่สุดแล้ว โดยโปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนอายุไม่เกิน 23 ปีของทัพช้างศึกทีมชาติไทยเมื่อเดือนต่อไปนี้ 17 สิงหาคมพบเมียนมาวันที่ 19 สิงหาคมพบบรูไนและวันที่ 21 สิงหาคมพบกัมพูชาส่วนรอบรองชนะเลิศนะฮะจะแข่งขันในวันที่ 24 สิงหาคมและรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันในวันที่ 26 สิงหาคมนั่นเองครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดU23 ปีกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ โค้ชใหม่ชี้เป็นโอกาสที่ดีที่ได้รับใช้ทีมชาติไทยกันอีกครั้ง โดยบอกได้เลยว่างานนี้แค่ชั่วคราวนะเมื่อทางภานุพงษ์วงศาผู้ช่วยโค้ชทัพช้างศึกได้เปิดเผยแม้จะชั่วคราวแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้รับใช้ทีมชาติไทยอีกครั้งหลังจากที่ประกาศแขวนสตั๊ดไปและก็ไร้ปัญหาในการทำงานกับมาโน่โปรกิ้งกุนซือทีมชาติไทยเพราะเคยทำงานร่วมกันมาแล้วสมัยมาโน่ คุมแท่งเทพในครั้งนี้ จากที่ทางมาโน่โปรกิ้งกุนซือทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ดึงตัวโค้ชใหม่ภานุพงษ์วงศาอดีตกองหลังทีมชาติไทยซึ่งปัจจุบันเป็นสตาฟโค้ชทีมทรูแบงคอกมาร่วมทีมสตาฟโค้ชทีมชาติไทยชุดเตรียมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เนื่องจากวัชพลแก้วผลึกมือขวาของมาโน่โปรกิ้งติดอบรมโปรไลเซนส์จนถึงวันที่ 13 มิถุนายนนี้นั้น โดยภานุพงษ์วงศาก็ได้เปิดเผยแต่ว่าเคยร่วมงานกับทางมาโน่สมัยที่เขา เคยเป็นเฮดโค้ชทีมทรูแบงคอกทำให้รู้จักกันเป็นอย่างดีซึ่งการเข้ามาเป็นสตาฟโค้ชทีมชาติไทยครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำงานครั้งแรกในนามทีมชาติไทยหลังจากที่ประกาศเลิกเล่นทีมชาติไทยไปนับเป็นโอกาสที่ดีที่ได้เข้ามาร่วมรับใช้ทีมชาติไทยกันอีกครั้งซึ่งตรงกับช่วงช่องว่างฟุตบอลไทยลีกปิดพอดีแต่ผมเองก็จะมาทำหน้าที่เป็นสตาฟโค้ชทีมชาติไทยเฉพาะเกมอุ่นเครื่อง2นัดในช่วงฟีฟ่าเดย์นี้เท่านั้นนะเพราะปัจจุบันยังคงทำหน้าที่เป็นสตาฟโค้ชของทีมทรูแบงคอกอยู่เหมือนเดิมในขณะนี้ สำหรับทางโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชายทีมชาติไทยในศึกฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนไว้ดังต่อไปนี้วันที่ 16 มิถุนายนเวลา 18 นาฬิกาไทยพบกับทางไต้หวันที่สนามแห่งชาติเกาสงวันที่ 19 มิถุนายนเวลา 19 นาฬิกาไทยพบกับทางฮ่องกงที่สนามฮ่องกงสเตเดียมโดยทั้งสองนัดถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและก็ AIS Play นะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันนี่ครับ สื่อลูกหนังต่างประเทศโพสต์เปิดค่าเหนื่อยแข้งใหม่บุรีรัมย์สูงเป็นหน้าประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลไทยเลยนะโดยงานนี้ทางฟุตบอลเพรสซ่านะฮะสื่อลูกหนังต่างประเทศโพสต์ภาพพร้อมข้อความถึงรามิลเซนดาเยฟหัวหอกคนใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจแยกทางกับทีมแชมป์ลีกอาเซอร์ไบจานและก็เลือกย้ายสู่ทีมยักษ์ใหญ่ของไทยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นเพราะว่าได้รับค่าเหนื่อยสูงถึงปีละ 750,000 ยูโรตกปีละประมาณ 28 ล้านบาทหรือราว 2,300,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียวซึ่งนั่นเป็นค่าเหนื่อยที่สูงเป็นประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยและมากเป็นอันดับที่ 1 ของบรรดานักเตะในไทยลีกในตอนนี้โดยทางรามิลเซดาเยฟจะเซ็นสัญญากับทางบุรีรัมย์2 ปี ก่อนที่จะมาโชว์ฝีเท้าที่ไทยลีกล่าสุดเขากดประตูให้กับทางต้นสังกัดคาราบักในลีกสูงสุดของอาเซอร์ไบจานไปถึง 22 ประตูพร้อมกับคว้าตำแหน่งดาวซันโวในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันดีครับ เสือป่าลายลอดช่องอักบานนาวาสจากคุมบวยลิกรองได้โอกาสทองคุมทีมแชมป์นะ โดยการนี้การจากไปของโค้ชธงธงชัยสุโกกีกุนซือหน้าประวัติศาสตร์ที่พานครปฐมเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในลีกสุดของทางทีมฤดูกาลหน้าโดยการนี้ปี 2018 ไทยลีก 4 เลื่อนชั้นขึ้นเป็นไทยลีก 3 2019 ไทยลีก 3 เลื่อนชั้นขึ้นเป็นไทยลีก 2 2022 ไทยลีก 2 เลื่อนชั้นคืนสู่ไทยลีก 1 นะฮะซึ่งโค้ชธงคือโค้ชคนเดียวที่พาทีมเลื่อนชั้นตั้งแต่ไทยลีก 4 จนถึงไทยลีก 1 แถมทุกครั้งที่พาทีมประสบความสำเร็จจบลงด้วยการเป็นแชมป์ทั้ง 3 ลีก แม้ว่าความฝันความผูกพันของแฟนบอลหมูป่าเขี้ยวตันจนมาถึงเสือป่าราชาจะรักและเคารพโค้ชธงแบบสุดหัวใจวาดหวังเอาไว้ว่านี่จะเป็นกุนซือระดับตำนานที่พาทีมคว้าทุกแชมป์ซึ่งหากได้แชมป์ไทยลีกขึ้นมาจริงๆคงเป็นเรื่อง Amazing ในโลกฟุตบอลนะแต่งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาอยู่แล้วและมันก็ได้มาถึงยุคเปลี่ยนผ่านในรอบหลายปีหลังนี้เมื่อทางโค้ชธงอำลาทีมสู่ทางเดินใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมแน่นอนว่าเสียงตามมาอาจจะเสียใจเสียดายแต่ไม่มีใครโกรธกุนซือผู้พาทีมมาถึงจุดนี้ได้ลงคอหรอกนะ เมื่อตั้งสติได้แล้วหลังจากนั้นนครปฐมก็เริ่มหาตัวแทนคนใหม่ที่ไม่ต้องเปลี่ยนจิตวิญญาณของทีมไปมากมายนักและสุดท้ายอักบานนาวาสคือคำตอบ กุนซือในวัย 47 ปีใกล้เคียงกับโค้ชธงวัย 49 ปีแต่มีประสบการณ์เรียกได้ว่าโชคโชนในเอเชีย อยู่กับทางแทมปิเนสคุมแทมปิเนสโรเวอร์สิงคโปร์คุมโกลบอลเซบูของฟิลิปปินส์คุมเซนไนท์ซิตี้ของอินเดียและคุมบาเรนเจียดักรัสของสิงคโปร์ช่วงสุดท้ายก็เข้ามาทำงานในไทยครั้งแรกกับทางอุดรธานี FC เลกแรกของฤดูกาลล่าสุดก่อนจะเปลี่ยนไปนั่งแท่นเป็นผู้อำนวยการการกีฬาของสโมสรในเลกที่ 2 แม้ว่าผลงานของทีมจะร่วงตกชั้นแต่การทำทีมในเลกแรกเนี่ยที่เน้นเกมรุกเป็นหลักถือว่าได้ใจแฟนบอลยักษ์แสดไปไม่มากก็น้อย นาวาสนับว่าเป็นกุนซือประเภทเกมรุกบุกแหลกเห็นได้จากเลกแรกที่พาทีมยิงไปมากถึง 15 ประตูมากกว่าหลายทีมในโซนล่างของตารางคะแนนซะอีกนะ อาจจะแปลกตาในยุคก่อนหน้านี้ที่ทางนครปฐมยิงไม่เยอะนครปฐมทีมแชมป์ยิงไปทั้งสิ้น 32 ประตูนะฮะเสียไป 20 อุดรธานีทีมอันดับสุดท้ายยิงไปทั้งหมด 31 เสียไปทั้งหมด 87 แม้อันดับจะต่างกันราวฟ้ากับเหวแต่การยิงประตูห่างกันแค่ประตูเดียวทว่าการเสียไปเพียงแค่ 20 ประตูนั้นน้อยที่สุดในลีกยังบ่งบอกได้ว่าเกมรับสามารถทำให้คุณเป็นแชมป์ได้จริงๆเมื่อบอร์ดบริหารเลือกมาแล้วว่าต้องเป็นกุนซือหนุ่มไฟแรงคนนี้พาทีมเจอกับงานโหดหินในลีกสูงสุดแฟนบอลคงต้องคอยหนุนหลังเขาต่อไปในครั้งนี้นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ